ผู้สูงอายุล่าสุดวันที่ 9 ธันวาคม 2568 ผ่าน 7 ข้อนี้ครบได้เงิน 1,000 บาท ดูเลยคุณได้ไหม คนที่ผ่าน 7 ข้อนี้ครบครับ คุณจะได้รับเงิน 1,000 บาทครับ ในวันที่ 9 ธันวาคม 2568 มาดูกันว่าทั้ง 7 ข้อมีอะไรบ้างบอกเลยว่าแต่ละข้อง่ายมากๆ เพียงคุณผ่านตามทุกข้อก็รับไปเลยครับ บางข้อเนี่ยต้องแก้ไขอะไรนิดหน่อย บางข้อก็ทำได้เลยนะครับ อันดับแรกครับก่อนจะไปครับอยากจะฟังทุกท่านครับ คุณเป็นผู้สูงอายุ หรือเป็นกลุ่มผู้ดูแลผู้สูงอายุ หรือเป็นกลุ่มไหนนะครับ พิมพ์มาบอกกันหน่อยนะครับผมก็ถามไปหลายคลิปแล้ว แต่อันนี้เนี่ยถามเพิ่มเติมอีกสัก อันหนึ่งแล้วกัน อยากจะทราบเพิ่มเติมอีก เพราะว่า ยังมีคนนะครับที่ยังไม่ได้เงินตามที่บอกไปหลายโครงการเลยนะครับ อย่างที่ล่าสุดที่ผมได้ทำอธิบายไป ว่าผู้สูงอายุเนี่ยในเดือนธันวาคมครับตลอดทั้งเดือนเนี่ย จะได้เงิน 8,000 กว่าเลย อันนี้คือความเป็นไปได้ที่จะได้นะครับ อันนี้ถ้ายังไม่ดูคลิปนั้นนะ ให้คุณไปดูคลิปนั้นด้วยนะครับ กดเข้าไปในช่องแล้วหาดู หรือจะดูคลิปนี้ให้จบแล้วท้ายวิดีโอผมจะใส่เอาไว้ให้ ครับคลิปนั้นจะบอกเลยว่าทำไงให้คุณได้เงิน 8,700 กว่า ซึ่งมันเป็นไปได้นะที่จะได้หรือเป็นไปได้ที่จะไม่ได้ โอเค ไปดูในคลิปนั้นสำหรับคลิปนี้ครับมาดู 7 ข้อที่จะต้องมีให้ครบเพื่อได้เงิน 1,000 บาทกัน ข้อที่1ครับคือจะต้องมีสัญชาติไทยครับมีอายุ 60 ปีขึ้นไป หมายความว่าคุณเป็น ผู้สูงอายุครับ ที่อายุ 60 ปีขึ้นไปและมีสัญชาติไทยนั่นเอง นะครับ อันนี้เนี่ยสำคัญมาก หากคุณไม่ใช่สัญชาติไทยนะครับ แล้วอายุของคุณเนี่ยยังไม่ได้ 60 ปี ก็จะไม่ได้แน่นอน หรือถ้าอายุ 60 ปีแล้วแต่ไม่ใช่สัญชาติไทยก็ไม่ได้ หรือว่า อายุนะเป็นสัญชาติไทยแต่อายุยังไม่ถึง 60 ปีนะครับ ก็ไม่ได้ โอเคนะ อันนี้ข้อนี้ง่ายๆครับไปข้อ 2 ครับ การที่คุณมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ย หลายๆคนอาจจะสงสัยครับว่าสามารถรับเงินตรงนี้ได้หรือเปล่า คุณสามารถรับได้ทั้ง2โครงการครับ ได้ทั้งโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วได้ทั้งโครงการ เบี้ยผู้สูงอายุ ซึ่งมันเป็นคู่กัน ดังนั้นครับ การที่คุณจะมี หรือว่าคุณจะไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่เนี่ย ก็สามารถได้เงินเบี้ยผู้สูงอายุด้วยกันได้ครับ การมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยไม่มีผลครับทำให้คุณไม่ได้เงิน ดังนั้นไม่ต้องกังวลครับสำหรับ ในส่วนตรงนี้ นะครับ เห็นนี่คือข้อที่ 2 ครับ ต่อไปครับเราไปต่อเนื่องกันครับในส่วนของข้อที่ 3 คุณต้องได้เคยไปลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อย และผลลงทะเบียนคุณเนี่ยต้องผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุครับ หากคุณยังไม่ได้ลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุ นี่คือโอกาสที่คุณจะต้องไปทำการลงทะเบียนแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะว่าถ้าหากว่าคุณยังไม่ลงทะเบียนจะไม่สามารถรับเงินตรงนี้ได้เพราะเงินตรงนี้ชื่อว่าเงินโครงการเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุคือชื่อเต็มหรือว่าเบี้ยผู้สูงอายุที่เรียกกันนะครับหรือบางคนก็เรียกว่าเบี้ยผู้สูงอายุบางคนก็เรียกเบี้ยสูงอายุนะครับคือเรียกได้หลายชื่อมันคือโครงการเดียวกันครับซึ่งโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่จะมอบเงินให้กับคนที่ไปลงทะเบียนแล้วผ่านเงื่อนไขโครงการครับซึ่งการที่คุณจะผ่านเงื่อนไขโครงการได้คุณก็ต้องไป ดูรายละเอียดของเงื่อนไขว่ามันมีอะไรบ้างรายละเอียดยังไงครับคุณสมบัติยังไงถึงจะได้เงินเบี้ยผู้สูงอายุ ซึ่งผมได้ทำคลิป รวบรวมนะครับบอกวิธีการหมดแล้ว ลงทะเบียนที่ไหนทำอย่างไรทำยังไงหากคุณยังไม่เคยลงทะเบียนรับเงินตรงนี้ครับ พิมพ์บอกมาได้ว่าต้องการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุครับ ผมจะส่ง สถานที่นะครับรายละเอียดต่างๆที่คุณจะเข้าไปหาข้อมูลตรงนี้เพิ่งเป็นช่อง เป็นรายละเอียด YouTube นะครับเป็นคลิปที่ผมช่องผมนี่แหละเป็นคลิป ที่ทำเอาไว้ในช่องแล้วนะครับก็ผมจะได้ส่งคลิปนั้นไปให้หรือคุณจะรอจนถึงท้ายวิดีโอก็ได้นะครับผมจะใส่เอาไว้ท้ายวิดีโอด้วย นะสำหรับตรงนี้ครับอันนี้คือข้อที่3ครับได้เคยลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเป็นที่เรียบร้อยแล้วผ่านการลงทะเบียนรับเงินเบี้ยผู้สูงอายุก็จะทำให้คุณได้เงินนะครับ นี่คือในส่วนของข้อที่3ครับ ถ้าหากว่าคุณยังไม่ลงทะเบียนก็จัดการให้เรียบร้อยนะ ข้อที่4ครับคุณต้องเคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนในเดือนก่อนหน้านี้ก็คือในเดือนพฤศจิกาหากเดือนพฤศจิกาครับคุณได้เงินเข้า ดังนั้นถ้าคุณมั่นใจครับว่าคุณได้เงินเข้าแสดงว่าในเดือนธันวาคุณได้เงินต่อแน่นอนครับไม่มีปัญหาแน่ แต่หากว่าคุณเนี่ยมีปัญหาครับไม่ได้เงินเข้า ในเดือนก่อนหน้า มันจะส่งผลต่อเนื่องเชื่อมโยงถึงครับว่าคุณจะไม่ได้ ในเดือน ของทางธันวา เว้นเสียแต่ว่าครับคุณจะเป็นกลุ่มคนที่เป็นคน ใหม่เลยนะครับผมนะ ก็จะเป็นคนใหม่เพิ่งได้เงินเลยอันนี้เนี่ยคุณถึงจะได้รับเงินนะครับตรงนี้สำคัญเพราะว่าการได้เงินครั้งแรกเนี่ยคืออาจจะลงทะเบียนไว้ล่วงหน้าครับตั้งแต่ก่อนจะ60แล้วพอถึงอายุ60คุณก็จะได้รับเงินทันที นะครับนี่คือข้อที่4ครับ เคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุในเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนหรือได้เงินครั้งแรกครับ ใน เดือนตรงนี้นะครับโอเคนี่ก็คือข้อที่4ครับเคยได้รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุเดือนก่อนหน้านี้มาก่อนหรือได้เงินครั้งแรกในเดือนนี้ครับ ข้อที่5ครับบัญชีธนาคารที่ให้ไว้กับทางภาครัฐตอนที่ไปลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุยังคงเปิดใช้งานอยู่ในปัจจุบันและมีเงินอยู่ตลอดทำให้เงินเนี่ยสามารถเข้าได้ ข้อนี้เนี่ยคือข้อที่ปราบเซียนเลยหลายคนพลาดเพราะเรื่องแบบนี้คือบัญชีธนาคารเนี่ยมีการปิดใช้งานไปครับ แล้วเมื่อบัญชีมีการปิดใช้งานไป นะ ก็จะ ทำให้ไม่ได้รับในส่วนตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยบัญชีคุณต้องครบเปิดใช้งานในปัจจุบันเพื่อที่จะได้รับเงินได้จะได้ไม่มีปัญหาครับในการที่จะรับโอนเงินจากทางภาครัฐ นะในส่วนตรงนี้นี่ก็คือข้อที่5ครับบัญชีธนาคารที่คุณให้ไว้ทางภาครัฐตอนไปลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุยังคงเปิดใช้งานในปัจจุบันและมีเงินอยู่ตลอดทำให้เงินเนี่ยสามารถที่จะเข้าได้ครับ นี่คือข้อที่5นะ ไปต่อเนื่องครับก็คือในส่วนของข้อที่6ครับ มีอายุ90ปีขึ้นไปเท่านั้นครับได้ 1,000 บาท เพราะ จำนวนเงินที่ได้เนี่ยจะได้เงินตามอายุเลยแล้วได้ตาม ขั้นบันไดนะครับ หากในตอนนี้ อายุของคุณครับ ยังไม่ใช่90ปีก็จะไม่ได้ 1,000 อันนี้คือแฟร์ๆตรงไปตรงมาแต่ถ้าหากว่าคุณเนี่ย อายุ90ปีแล้วก็จะได้ 1,000 อย่างนี้ดูตามอายุทีนี้แล้วคุณจะได้เท่าไหร่ล่ะ เพราะว่าอายุ60ปีขึ้นไปจะได้รับเงินก็คือได้ตามขั้นบันไดได้ตามอายุครับตัวอย่างคือดังนี้ อายุ60ถึง69ปีเนี่ยจะได้600บาท70ถึง79ปีได้700บาท80ถึง89ปีได้800บาท90ปีขึ้นไปเท่านั้นได้ 1,000 บาทนะครับจะเป็นไปตามนี้นี่คือตัวอย่างครับอย่าง60ปีเนี่ยได้600 67ปี670ปี778ปี700อายุไม่ถึง80 79ได้700อายุ80ได้800 85 800อายุไม่ถึง90 89ได้800อายุ90ปีได้ 1,000 95 1,000เห็นไหม103 1,000สังเกตได้ว่าอายุ90ปีขึ้นไป จะได้ 1,000 บาททันที นะครับโอเค นี่ก็คือรายละเอียดสำคัญ ในข้อนี้นะครับสำหรับข้อที่6ครับ แล้วก็ข้อสุดท้ายข้อที่7ครับคนที่รับเงินเบี้ยผู้สูงอายุจะต้องเป็นคนที่ยังคงมีชีวิตอยู่และแข็งแรงดังนั้นเนี่ยคุณอยู่กับลูกหลานไปอีกยาวนานนะครับ จะได้เงินตรงนี้เป็นสวัสดิการจากทางภาครัฐนั่นเองต่อนะครับ ถ้าหากว่ามีการเสียชีวิตครับในระหว่างวันที่1ถึง8นะครับเพราะว่าได้เงินวันที่9ธันวาคม1ถึง8เสียชีวิตเนี่ยก็จะได้รับเงินเดือนสุดท้ายครับโดยให้ คนที่จัดงานนะครับ ก็มาทำเรื่องนะครับ โดยมีพยานรับรองอย่างน้อย2คนก็จะสามารถได้เงิน ในเดือนอายุที่เสียชีวิตนะครับเช่นเสียชีวิตที่อายุ120ปีเนี่ยก็จะได้เงิน 1,000 บาท วันที่9ธันวาคมเดือนสุดท้ายนะครับ โอเค เมื่อเป็นครบ7ข้อในคลิปนี้ครับคุณจะได้เงินในวันอังคารที่9ธันวาคม68นะครับ รัฐจะทำการโอนเงินให้คุณในวันอังคารที่9ธันวาคม68นะครับ ก็โอนตั้งแต่เช้าๆนะซึ่งตรงนี้เนี่ยหลายๆคนถามว่าเช้ายังไงเช้าเท่าไหร่ อันนี้อยากจะฟังทุกท่านนะครับเวลาคุณได้เงินเบี้ยผู้สูงอายุคุณได้เช้ากันกี่โมงบ้างพิมพ์บอกกันมาหน่อยครับจะได้เป็นประโยชน์ต่อเพื่อนพี่ท่านอื่นนะครับ โอเคนี่คือข้อมูลสำคัญครับล่าสุดเลยที่ฝากทุกท่าน